สวัสดียามสายค่ะทุกคน เช้านี้ มาพบกันกับต้นกระบองเพชรนะคะ ที่มีชื่อทางภาษาไทยว่าคอนโดนางฟ้าหรือว่าปราสาทนางฟ้าค่ะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Cereus hexagonus นะคะตัวนี้ ช่วงเช้านี้จะพบได้ว่า ดอกของเจ้า Cereus hexagonus ค่ะ หรือว่าคอนโดนางฟ้าหรือปราสาทนางฟ้าค่ะทุกคน ดอกเริ่มที่จะหุบแล้วก็เตรียมที่จะร่วงโรยนะคะ เมื่อคืนนี้ดอกยังบานเปล่งอยู่เลยนะคะ เช้านี้เริ่มจะหุบแล้วค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีเจ้าผึ้งนะคะที่มาตามธรรมชาติค่ะ มาผสมเกสรให้ค่ะทุกคน นี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าคอนโดนางฟ้าสามารถที่จะติดผลได้นะคะทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดอกของต้น แล้วก็การผสมเกสรด้วยเนาะ ก็มารอลุ้นอีกทีนะคะว่าน้องจะติดผลให้หรือไม่ค่ะ สำหรับเจ้าคอนโดนางฟ้าที่ออกดอกมาหนึ่งดอกนะคะในชุดนี้ บางครั้งเขาก็จะสามารถออกดอกได้เยอะๆนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นกอใหญ่นี้ต้นของเขามีความสมบูรณ์มีอายุ เขาก็จะให้ดอกเป็นชุดๆพร้อมๆกันนะคะ ดอกก็จะขึ้นพร้อมๆกันหลายๆดอกเลยค่ะ ทำให้มองเห็นแบบสวยงามมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เจ้าผึ้งเข้าไปผสมเกสรด้านในแล้วค่ะ ดอกของคอนโดนางฟ้านี้จะมีทั้งเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียอยู่ภายในดอกเดียวกันนะคะทุกคน ถือว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศเนาะ เจ้าผึ้งก็มาเก็บเกสรนะคะ จะส่งผลดีคือเป็นการผสมเกสรให้กับต้นพืชของเราไปในตัวนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งค่ะทุกคน ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงแดดออกจัดๆอย่างเงี้ย ดอกของเขาก็เตรียมจะร่วงโรยนะคะทุกคน ก็รีบชมความสวยงามของเขาเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ ปังปอนก็มาอัดวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนำความสวยงามมาแบ่งปันเพื่อนๆชาว YouTube ของเราค่ะ ช่อดอกใหญ่มากค่ะทุกคน เป็นก้านดอกท่อดอกตรงนี้เนาะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ออกมาจากบริเวณด้านข้างของลำต้นนะคะ ซึ่งจะจุดที่ ก้านดอกเขาชูออกมาค่ะ จะเป็นจุดที่ มีตุ่มหนาม งอกออกมานะคะ เป็นจุดของตุ่มหนามเลยค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าที่ฐานของดอกเขาค่ะ จะมีหนามเป็นแฉกๆเลยเนาะ เป็นกลุ่มหนามค่ะ โผล่ออกมาตรงนี้เนาะ ถ้าไม่มีตุ่มดอกก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สีผิวสวยงามมากค่ะทุกคน เป็นสีเขียวอ่อน อมเทาๆฟ้าๆนะคะ ต้นนี้อายุประมาณสามปีแล้วค่ะ เริ่มปลูกจาก กิ่งเดียวค่ะทุกคน คือกิ่งนี้เลยค่ะ แล้วก็ ปลูกได้ประมาณสองปีค่ะ สองปีน้องก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมา พร้อมๆกันเลยค่ะ แตกออกมาเยอะมาก ที่เห็นนี้คือเป็น หน่อที่น้องแตกขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ รวมทั้งด้านล่างนี้ด้วยค่ะ เป็นกระบองเพชรที่ปลูกได้ง่ายค่ะ สามารถปลูกในพื้นที่ outdoor ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ น้องทนแดดทนฝนค่ะทุกคน แดดร้อยฝนร้อยสบายๆเลยค่ะ เป็นกระบองเพชรที่ต้องการพื้นที่ในระดับหนึ่งนะคะ ยิ่งพื้นที่กว้างเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเขาก็จะช่วยให้ต้นของเขาแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ออกดอกติดผล รวมไปถึงการแตกหน่อได้ดีนะคะ สามารถปลูกในดินปลูกปกติของเราหรือว่าจะเป็นดินข้างบ้านของเราก็ได้ค่ะ ที่บ้านของปังปอนก็คือขุดลงไปเลยเนาะ เป็นดินปลูกบ้านใหม่ๆเลยนะคะ ที่เรานำมาถมค่ะ ซึ่งก็ อาจจะยังไม่มีแร่ธาตุสมบูรณ์พอที่จะเติบโตนะคะ ในช่วงสองปีแรกที่นำน้องมาฝังเนาะ หลังจากนั้นพอเขาปรับตัวได้นะคะ เข้ากับสภาพดิน เขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะ โดยสังเกตเห็นว่า น้องมีการแตกหน่อขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเขาปรับสภาพได้แล้วนะคะ ถ้าดินดีก็อาจจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่านี้นะคะทุกคน ถือว่าเป็นกระบองเพชรตัวหนึ่งเลยค่ะ ที่ปลูกง่ายแล้วก็อยู่ในประเทศไทยได้ดีมากค่ะ สภาพอากาศของประเทศไทยก็ เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขานะคะ การขยายพันธุ์ก็ สามารถนำเมล็ดที่ได้จากผลของเขานะคะนำไปเพาะแล้วก็ เขาจะให้ต้นใหม่ขึ้นมา เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จนสามารถเป็นต้นใหญ่แบบนี้ได้เลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการนำหน่อของเขาไปปักชำนะคะ นี่เป็นวิธีการขยายพันธุ์ของเขาค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน สามารถที่จะนำไปปลูกประดับ ที่สวนหรือว่า จะปลูกเพื่อเป็นรั้วข้างบ้านก็ได้นะคะทุกคน น้องปลูกง่ายมากค่ะ แล้วก็มีขนาดลำต้นที่ใหญ่มากค่ะ ลำต้นที่เห็นตอนนี้สูงเกือบสองเมตรนะคะทุกคน เขายังสามารถที่จะสูงขึ้นไปได้เยอะกว่านี้นะคะ ห้าเมตร หกเมตร หรือว่าอาจจะสูงขึ้นไปกว่านี้ก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แล้วก็ อายุของเขาค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นจามากาลูนะคะ เป็นคนละสายพันธุ์ค่ะ นำมาปลูกทีหลัง เจ้าคอนโดนางฟ้าค่ะ ตอนนี้น้องน่าจะยังปรับสภาพไม่ได้ เนื่องจากว่าสียังไม่สวยนะคะ แว็กของเขายังไม่สวยค่ะ ปกติแล้วน้องจะมีสี เขียวอมเทาอมฟ้านะคะ จะมีสีฟ้าๆมากกว่าเจ้า Cereus hexagonus นะคะ อันนี้เป็นสีของ Cereus hexagonus ค่ะ ส่วนต้นนี้จะมากาลูค่ะ เนี่ยค่ะ ผิวของเขาจะสังเกตเห็นได้เลยว่าจะเขียวมากกว่าเจ้า Cereus hexagonus นะคะ อาการตอนนี้ แต่จริงๆแล้วถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะมีสีเทาๆอมฟ้ามากกว่าเจ้า Cereus hexagonus ค่ะ แต่ตอนนี้น้องยังสมบูรณ์ไม่เพียงพอนะคะ เนื่องจากว่านำมาปลูกได้ไม่นานค่ะ ยังไม่สามารถที่จะปรับสภาพให้เข้ากับ ดินบริเวณตรงนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าดินตรงนี้เป็นดินที่นำมาถมเพื่อปลูกบ้านนะคะ ทุกคน แร่ธาตุต่างๆ ก็อาจจะยังไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของน้องนะคะ ต้องให้เวลาเขาสักนิดนึงเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ปังปอนก็พามาชมดอกยามสายๆนะคะ ของเจ้า Cereus hexagonus ค่ะ ให้มาชมเนาะว่าน้องจะ มีดอกแล้วดอกของเขาสามารถที่จะบานได้เพียงวันเดียว หลังจากนั้นก็จะร่วงโรยในช่วงสายของวันถัดไปนะคะ ช่วงสายนี้ก็เตรียมจะร่วงโรยแล้วนะคะ หลังจากที่ดอกหุบเนาะ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปปังปอนจะมารีวิวหรือว่าจะมาให้ดูกระบองเพชรตัวอื่นๆนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ